เฮ้ยโจ๊ก เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นน้องคนนั้นเป็นพนักงานใหม่เหรอวะ
อ๋อคนนั้นเหรอ
ใช่
อ๋อน้องสาวกูเองอ่ะ
น้องสาวมึง
อืม ช่วงนี้ร้านกูยุ่งๆอ่ะกูเลยให้มาช่วยงานที่ร้าน
โอ้น้องสาวมึงสวยขนาดนี้แต่งงานแล้วยังวะ
ยังอ่ะ
จริงดิ เฮ้ย กูเอาของฝากมาให้มึงอ่ะกูกะว่าจะเอามาให้มึงตั้งนานแล้วนะแต่กูไม่ว่างเลยว่ะเออไม่ว่างสักทีเลยอ่ะรับไว้ดิ เออ
เฮ้ย ของอะไรนี่มันแพงเกินไปอ่ะเบนซ์
เฮ้ยมึงเห็นแล้วเหรอวะ
คนนั้นไงกระเป๋าอ่ะ
เออไม่เอา
กระเป๋ายี่ห้อดังเลยนะเนี่ย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
มันแพงไปมึงเก็บไว้กูเกรงใจอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะเกรงจงเกรงใจอะไรกันเราคนกันเองทั้งนั้นนะโอ้ยเพื่อนรับไว้เถอะ
อืมอืมงั้นก็ได้ ขอบใจมากนะ
เฮ้ยมปล
เออพัดพัดพี่เบนซ์เขาเอาของมาฝากอ่ะเอามาเก็บหน่อยเร็วปะ
ขอบคุณนะคะพี่เบน
เรียกเบนเฉยๆก็ได้ครับ <laughs> เออไหนๆเราก็รู้จักกันแล้วเนาะขอแลกไลน์ไว้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
งั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับยังมีธุระต้องไปทำต่อ
กลับดีๆนะคะ
ได้เลยครับ งั้นผมกลับแล้วนะครับ อ้าวโจ๊กกินข้าวเหรอวะ
ใช่มากับน้องสาวกูอ่ะ
น้องสาวมึงมาด้วยเหรอ เฮ้ยงั้นเฮ้ยเดี๋ยวมึงนี่กูขอเลี้ยงเองด้วย
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนวันนี้กูให้มึงเลี้ยงไม่ได้หรอก
เฮ้ยทำไมจะไม่ได้วะกูบอกว่ากูจะเลี้ยงกูก็เลี้ยงดิวะเฮ้ยน้องครับเอาบิลเพื่อนผมมาให้หน่อยฮะเดี๋ยวผมจัดการเอง ได้ครับ คนกันเองไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ เฮ้ยชุก พวกมึงแดกอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ย
เออวันนี้น้องสาวกูแต่งงานอ่ะตอนนี้กำลังเลี้ยงแขกอยู่ชั้นบน
ฮะ แต่งงาน
นี่ครับ สแกนจ่ายตรงนี้ได้เลยครับ
น้องสาวมึงแต่งงานแล้ว ฝากบอกน้องสาวมึงว่า ขอให้โชคดีนะขอให้มีความสุขมากๆอายุวันโนสุขังพลัง
ขอบใจมากเพื่อน เดี๋ยวกันนะ เดี๋ยววันที่หลานคลอดก็อย่าลืมมาเลี้ยงอีกนะ
ไม่ต้องขอบใจกูหรอก เมื่อกูเลี้ยงแสนกว่า
เหมือนเห็นสายลุงขึ้นข้างแจ้ง
เสียเป็นแสนแขกก็ไม่ได้จับ กูซื้อกระเป๋าหลุยส์วิตตองมาจาก เซินเจิ้นกูเอาให้มัน